วันนี้ ผมก็จะมา ทำแอปเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ให้เรามาเลื่อน ก็จะเจอแอปนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จก็ มาตรงนี้นะครับ เปิด ให้เรานะครับ เลือกที่เราต้องการหน้าตานะครับ สมมติว่านี่มีหลายหน้าตาเลย ในเกม Free Fire นะครับ มีไฮโยโตะก็มีนะครับ ของในเกม Free Fire เลือกหน้าเราที่เราต้องการนะครับ สมมติผมชอบแบบนี้ ผมก็กด ให้เรากดที่เป็นรูปด้านล่างอ่ะ แล้วก็ให้เรากดรูปภาษาอังกฤษ K นะครับ รูปที่มีสองรูปอ่ะ
คุณจ่ายประกันรถยนต์แพงเกินไปหรือเปล่า
เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราออกมา นี่ แล้วมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ โคตรสวยอ่ะ ให้ทุกคนไปโหลดนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย